ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาทิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบา,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบา,บาพอสบายสบยอย่าไปบีบเปลือกตา จะกดลูกนตานะจ๊ะหลับตาคลอดลูกพอสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนงร่างกายของเราเลยจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายตั้งสบายตั้งผ่อนคลาย ตั้งสบายบายนะจ๊ะแล้วก็ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะกระเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งรมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องเรานะจ๊ะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดการเ็งกากาบาดจุดตัดจะเล็กเท่าปลายเข็มเนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะเจ้าที่เราต้องทำความรู้จักเอาไว้สำหรับผู้ที่มาใหม่ประวัานอกจากจะเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเราแล้วเนี่ยยังเป็นต้นทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระสัมมาสมัมพุทธเจา้าทุกพระองค์ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวนับประสงค์ให้พระองค์ไม่ท้วนเมื่อบาระะมีของท่านเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยท่านปล่อยวางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตและแจงท่านก็จะมาหยุดนิ่งนๆนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่ทนนเจ็ดท่านก็นิ่งอย่างเดียวทำใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจกนกระทั่งบรรลุอนุตลธรสัมมาสัมปธิยานเป็นประสัมม,สมาสมุทัเจ้าหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เมือ่อบรรลุรมแล้วท่านก็มาถ่ายทอดในภาษาวกทั้งหลายท่านก็สอนให้ภาษาวกทำตามอย่างที่พระองค์ท่านได้ทำก็คือทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้ทําใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ในสุดพระสาวกทั้งหลายก็ได้บรรลุรมตามกำลังแห่งบาร,รมีของแต่ละท่านบางท่านก็เป็นพระอระหันต์บางท่านก็เป็นพระอนาคามีบางท่านก็เป็นรัตสกิทาคามีบางท่านก็เป็นประสา,า,า,าะสวดาบันบางท่านก็เป็นข้อตรภูบุคคล เขมีพระธรรมกายเป็นที่พึ่งติ่แน่นอยู่ที่กลางกายอย่างน้อยก็บรรลุฌานสมาบัติเป็นต้นนะจ๊ะเพรรลนใจหยุดนิ่งนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากและเราก็จาเป็นจะต้องรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเอาไว้สำหรับผู้มาใหม่นะจ๊ะแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปกังวลกับการวางใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจนเกินไปว่ามันจะตรงเป๊ะไหมถ้าเรากังวลจนเกินไปนี่มันก็จะทำให้เกิดอาการตึงขึ้นที่กายและใจซึ่งก็ทำให้ใจไม่ สง,งบไม่ละเอียดเพราะนั้นสำหรับผู้มาปฏิบัติใหม่ก็ทำความรู้จักเัาไว้ก่อนแล้วก็คิดประมาณเอาละกันบ่าสูท์กลางกายฐานที่เจ็ดอยู่บริเวณกลางท้องของเราในระดับที่เรามันใจวันเหนือจากกระดือขึ้นมาสองนิ้วมือคิดอย่างนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะ ไม่ท่องกังวลเกินไปแล้วก็กำหนดเครื่องหมายที่หยุดใจของเรากำหนดแลนด์มาร์คเครื่องหมายที่หยุดใจของเราวัดตรงบริเวณกลางท้องตรงนี้คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในการกำหนดบริกรรมมนีมิตรขึ้นมาในใจให้นึกถึงของใส ใส่ใสจะทำให้ใจเราใสบริสุทธิ์ไปด้วยเช่นนึกถึงเพชรโลกที่จรณไในแล้วไม่มีตำหนิเลยโตขนาดไหนก็ได้ที่เรานึกติงง่ายอย่างน้ยก,ก็โอเท่ากับแก้วตาของเราเวลาเราส่่งกระจบ ดวงตาของเรานะจะแก้ตาเราโตกันนะครับประมาณนั้นนึกเพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจของเราตอนนั้นใจจะได้ไม่สัสดสายไปคิดเรื่องอื่นวัตถุประสมก็มีเพียงแค่นี้ทนึกของใสใสใจก็จะบริสุทธิ์เองเอ่ยเลยทั้งใสทั้งสว่าง นึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาเป็นต้นหรือดวงแก้วที่จะละในแล้วกลมรอบตัวเราชอบแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นนึกอย่างไหนง่ายเราก็เอาอย่างนั้นไปกอดแต่ต้องสบายต่างนึกอย่างเบาๆ นึกอย่างสบายสบายแล้วกระจายเย็นเย็นอย่าไปนั่งฮึดฮัดที่ในยามที่เรานึกไม่ออกหรือนึกออกแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดนึกได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นไปก่อนนึกได้แค่ลัวๆลัลางๆงเหมือนของอยู่ในที่สลัวสลว เราก็เอาแค่นั้นไปก่อนแต่ต้องสบายสบายความสบายของกายและใจในี่จะสำคัญมากตลอดเส้นทางการนั่งหลับตาเจริญสมาทิภาวนาต้องผ่อนคลายต้องสบายสบาย ต้องใจสใสใสใจเย็นเย็นนะจ๊ะหรือว่าใครสดมนไหวพระเป็นประจำชอบนึกถึงพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระสมมอดุรเจา้านึกได้ง่ายเราก็จะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้ แต่ต้องสบายอย่างนี้นะจ๊ะจิดอัจยาศัยหรือความคุ้นเคยของแต่ละท่านไม่เหมือนกันดังนั้นใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะจ๊ะแต่ต้องสบายต้องใจใสๆสต้องใจเย็นเย็น ถ้าใครไม่ชอบนึกเป็นภาพอยากจะหยุดใจนิ่งใช้ๆอยู่ในบริเวณกลางท้องอย่างเดียวก็ได้แต่ต้องสบายต้องผ่อนคลายต้องใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะแล้วก็ประคอง ใจของเราให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะให้เสียงของคำภาวนาเนี่ยดังออกมาจากในกลางท้องของเรา มันมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณผ่านกลางท้อง,งกลางกายของเรา,ากลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆจนเห็นภาพบริกรรมอนิมิตได้ชัดเจนเช่นเห็นเป็นดวงแก้วใสๆเหลือเพชรใสๆได้ชัดเจนนะจ๊ะ หลือเป็นองค์พระใสๆอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะทําใจให้มันชุ่มชุ่มนุ่มๆสบายนี่สําหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะจะภาวนาไปกี่ครั้งก็ได้จนกว่าเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ ไม่ต้องภาวนาสัมมาระหังอีกต่อไปแต่ว่าเมาื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาระหังใหม่นะจ๊ะทำง่ายๆอย่างสบายสบยส่วนพูดที่ปฏิบัติมานานแต่ทำหยุดหยัดยัดยนยนัน มีอารมณ์ก็ทำทีแต่มีอารมณ์ก็ไปไทำอะไรต่างๆอาก,การเวลาผ่านมาเขานึกอยากจะทำจริงๆยิางจังบ้างเพื่อให้เขาถึงความสุขภายในถึงที่พึ่งที่ระลึกภายในก็ให้ทำอย่างเบาๆลจะจังง่ายๆในจำนองเดียวกัน หายใจให้มันสบายสบายไปสุดลมหายใจที่ในกลางท้องตรวจตาดูซิว่าเราสบายทั้งร่างกายและจิตใจจริงไหมแล้วก็อย่าไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเห็นภาพจนเกินไปนสำหรับผู้มาเก่าแล้ว แต่ความเพียรทำหยุดหยุดจนย่อนแล้วก็ไม่เคยรู้จักว่าใจหยุดนิ่งเป็นอย่างไรเนี่ยก็ให้เริ่มต้นอย่างเนี้ยง่ายๆสบายๆแตะใจไปเบาๆที่ในบริเวณกลางท้องตำแหน่งที่เรามั่นใจก็คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แต่ไปเบาๆเาน่งๆนุ่มๆให้ใจใสใสใจเย็นเย็นจะประคองใจด้วยกรรมภาวนาสัมมารังไปด้วยก็ได้อะไรจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรแต่ต้องสบายต้องผ่อนคลายใจเย็นเย็น ถ้าเราทำถูกหลักวิชานี่จ้ะทำความเพียนให้กลางกล้าอย่างถูกหลักวิชาเนี่ยถ้าถูกหลักวิชาเนี่ยใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวจะไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นแม้ยังไม่เห็นอะไรเนี่ยก็ยังเกิดความพึงพอใจอยากนั่งนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มสบายสบาย อย่างนี้เรามาถูกทางแล้วนะจ๊ะก็ให้รักษาอารมณ์สบายนิ่งนิ่งนุนม่มนุ่มชุ่มชุม,ชม,ชมอยู่ในใจต่อไปก็จะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ใจหยุดได้ในระดับหนึ่งคือตัวมันจะโลง่งมันจะโปร่งจะเบาจะสบาย จากที่แคบๆก็จะขยายกว้างขึ้นเองจากที่ทึบๆก็จะโปรง่งจะโล่งที่นั้หนักเกบาสบายแล้วก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ข้างในแม้ไม่เห็นอะไรแต่ก็สบายใจสบายกายนั่นอะ่ะ เป็นสัญญาณว่าเราได้มาถูกทางแล้วทำถูกวิธีแล้วถ้าเราแต่ใจนิ่งนุ่มต่อไปอีกข้างในก็จะยิ่งโล่งโปร่งเบาสบายตัวจะกลมกลวงตาใสใสเหมือนอยู่กลางอาวกาศที่ลงโลกให้เรานิ่งต่อไปอีก สั่งสมความนิ่งนุ่มเอาไว้ไปเรื่อยๆพลังความบริสุทธิ์ก็จะถูกสั่งสมและก่อตัวมากขึ้นแต่ะระดับตัวหายไปเนะี่ยร่างกายเราไม่มีถ้าเรานิ่งต่อไปเนี่ยรอเฉยๆได้อีกไม่ช้าเราก็จะสมหวังแล้ว สำหรับผู้ที่นั่งมานานเดี๋ยวว่าทหยึดยัน,ยนเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเนี่ยก็ต้องมาทบทวในในบรรทุกหลักวิชาแล้วใ,ให้นิ่งนุง่มไปอย่างเนี้ยอย่างสบายสมย่ยถ้าเราทำถูกต้องเดี๋ยวก็ถูกส่วนใจก็จะปรุงให้ถูกส่วนน่ พอตกส่วนมันจะตกโซนเขก็ไปข้างในเองอย่างง่ายๆเนะี่ยอย่างสบายๆแลเดี๋ยวก็มีดวงทําลอยขึ้นมาให้เราเห็นเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่มีความเพียรอย่างถูกหลักวิชาใจก็จะใสจย,ยบริสุทธิ์ จะเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับอุญใหญ่ไม่ว่าจะทำทานรักษาศีลหรือจะเจริญภาวนาต่อไปนะก็จะมีอาน,นิสงส์ใหญ่จะได้บุญอย่างทนับจะประมาทไม่ได้ทีเดียวเพราะน้ำเวลาที่เหลืออยู่นี้นะไอ้โลกทุกคนนะจ๊ะฝึกหยุดฝึกนิ่เงเอาไว้นะอย่างถูกหลักวิจารณ์ ใ,ใจสใสใสใจเย็นเย็นดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะจ๊ะจะนึกเป็นภาพก็ได้ใจะวางใจนิ่งจใจเฉยก็ได้แต่แทะใจไปอย่างสบ,บายสบ,บายใจเย็นเย็นเดี๋ยวก็ถึงจุดหมายเองถึงจุดหมายปลายทางเองส่วนผู้ที่ได้ถึง ดวงทาถึงองค์ปลาแล้วก็ยิงง่ายแล้วก็ฝึกหยุดนิ่งให้มันนุ่มกว่าเดิมถ้าเขาถึงดวงทาแล้วถึงองค์ปลาแล้วก็ฝึกทำซ้ำๆๆในจุดเทอมให้คล่องยิ่งขึ้นเป็น้อยกล้งพันรั้งหมื่นรล้งแสนกัางกระทำกอนไปเรื่อย ฝึกให้นิ่งในกลางดวงกลางองค์พระที่เราเห็นสำหรับผู้ที่ทำเป็นแล้วนะจ๊ะให้คล่องยิ่งกว่าเดิมแต่นิ่งเบาๆในกลางดวงใสๆกลางองค์พระใสๆ กลางแสงสว่างใสๆนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆเรื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเย็บเยบนะจ๊ะ